พามาดูลักษณะของแม่พิมพ์พิมพ์เจดีย์องค์นี้นะครับ แม่พิมพ์นี้จะเป็นแม่พิมพ์วัดระฆังนะพี่น้องที่รักครับเป็นแม่พิมพ์วัดระฆังเพราะว่าความคมชัด ลึกต่างๆชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ เหมือนวัดระฆังเป๊ะนะครับแตกต่างกันเฉพาะคราบกรุเนื้อหานิดๆหน่อยๆนะพี่น้องครับ แต่ว่าแม่พิมพ์นั้นก็คือมาจากบล็อกวัดระฆังแล้วก็พระบางขุนพรหมนั้นจะมีแม่พิมพ์หนึ่งมาจากวัดระฆังสองถอดแบบจากวัดระฆังสามแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่มีทั้งสามลักษณะนะครับจึงมีแม่พิมพ์หลากหลายองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ พุทธศิลป์ของพิมพ์เจดีย์ก็คือเส้นซุ้มจะสมดุลเป็นระฆังคว่ำเห็นไหมครับสมดุลเป็นระฆังคว่ำ องค์พระจะนั่งตัวตรงนะครับเกศยาวเป็นปลีกล้วยขึ้นไปเป็นปลีลักษณะเกศปลีนะครับ อ่าองค์พระ ใบหน้าเป็นผลมะตูมนะครับลักษณะการวางแขนทิ้งแขนลงมากอดรัดลำตัว <coughs> นะครับ ทิ้งแขนลงมากอดรัดลำตัวนะครับไม่มีเส้นเชื่อมระหว่างแขนมาป้ายข้อศอกมาเข่านะครับ นี่ครับนี่คือพิมพ์เจดีย์ปลายแขนชั้นล่างแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านนี่คือเอกลักษณ์ของพิมพ์เจดีย์นะพี่น้องครับ เรามาลงกล้องกันดูสักกันหน่อยเห็นไหมครับ นี่ครับ ขยายอีกนิดนึง นี่ครับ ขยายอีกนิด นี่ครับเห็นไหมครับ ความสวยงามนี่ครับของแม่พิมพ์ก่อนนะเดี๋ยวลบคาบกูเราค่อยไปเจาะลึกกัน นี่ครับนี่ครับ เกศเป็นปลี ใบหน้าเป็นผลมะตูมนะครับหูทั้งสองข้างปรากฏนะครับรำไรนะครับมีคอ แขนทิ้งดิ่งลงมาเห็นไหมครับลักษณะพุทธศิลป์นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับทิ้งดิ่งลงมากอดรัดลำตัวไม่มีเส้นเชื่อมนะครับ ฐานสองข้างฐานหมอนนะครับ อ่าฐานหมอนสวยงามขนานนะครับ อ่าโดยเฉพาะฐานชั้นล่างแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพิมพ์เจดีย์นะพี่น้องครับบางขุนพรหมกรุใหม่ครับ